สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่แจ้งเกิดเต็มตัวครับกานาโซทำสถิติแข้งนอก EU อายุน้อยที่สุดยิงประตูได้ในฟุตบอลยุโรปครับอเลฮันโดร กานาโซครับตัวรุกดาวรุ่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจารึกสถิติเป็นแข้งนอก EU อายุน้อยที่สุดที่สามารถทำประตูในศึกฟุตบอลรายการของยุโรปหลังยิงในเกมที่เอาชนะเรอัลโซซิดาดได้ครับอันเดฮันโดร กานาโซครับตัวรุกดาวรุ่งของปีศาจแดงครับภายใต้การนำทัพของเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ครับจารึกสถิติเป็นแข้งนอก EU อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในฟุตบอลรายการของยุโรปด้วยวัย 18 ปีกับอีก 105 วันหลังยิงได้ในเกมที่เอาชนะเรอัลโซซิดาดได้ครับเป็นที่เข้าใจกันว่าประตูของกานาโซนะครับเกิดขึ้นนาทีที่ 17 ครับจากจังหวะที่โรนัลโดนะครับซึ่งเป็นไอดอลของเจ้าตัวด้วยนะครับได้มีการจ่ายบอลอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ทะลุขึ้นไปให้กับแข้งดาวรุ่งรายนี้หลังจากนั้นนะครับกานาโซนะครับก็ลากเลื้อยเข้าไปครับแล้วก็ตะบันในกรอบเขตโทษ แล้วก็เข้าไปอย่างสวยงามสุดปัญญาที่นายทวารคู่แข่งจะสามารถป้องกันได้ผลจากการที่ปีศาจแดงครับเอาชนะทำให้เพิ่มมีทั้งหมด15 คะแนนครับจาก 6 นัดในรอบแบ่งกลุ่มเท่ากับเรอัลโซซิดาดครับแต่ทว่าผลต่างประตูได้เสียเป็นรองอยู่1ลูกด้วยกันจากสถานการณ์ดังกล่าวครับทำให้ต้องเหนื่อยในรอบเพลย์ออฟส่วนทางเจ้าถิ่นนะครับลอยลำผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับผมนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ